เฮ้ยสวีดาสวัสดีค่ะทุกคน ขอ welcome สู่ช่องของหน่องอีกแล้ววู้วันนี้นะคะมีกระจิกกระใจอยากเล่น skin Kitty นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าได้ข่าวจากทาง Official นะคะในเอ่อ คิว แอนด์ เอ เนาะเรื่อง crossover กับซาริโออีกครั้งหนึ่งนะคะน้องรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ลุ้นด้วยว่าจะเป็นตัวอะไร อืม แต่ในใจน้องอ่ะคืออยากให้เป็นหมออยู่นะ เพราะว่าน้องอ่ะเป็น main หมอเวอร์ทุกคนคิดว่าจะเป็นตัวอะไรกันอ่ะ คอมเมนต์บอกน้องด้วยนะอ๋อเกือบลืม ก่อนเราจะเข้าไปในเกม เดี๋ยวเราไปรับชมโฆษณาที่น่าสนใจกันค่ะอ๋อ Time to present ร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เออ เลิศไหมล่ะ คลิกที่นี่เลย clever pay game dot com เติม Identity V ด้วย ยู ไอ ดี เท่านั้น ปลอดภัยสุด แถมยังได้คุ้มอีกสามต่อ
Wow.
นั่นก็คือ ได้ส่วนลดแบบจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท นำโค้ดของหน่องไปใช้ตอนชำระก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก Don't forget นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay ค่ะอ๋อไปตามกันละทุกคน อย่าลืมใช้โค้ดข้างหน่องกันด้วยนะ จุ๊บ
เอาไปเลยค่ะ
โอ้ยมาค่ะคุณเจ เริ่มเลย นครยังโอม
นครไม่หลับไม่นอนเหมือนพวกเราเลยค่ะตอนนี้ตอนที่เวลาอัดคลิปตอนเวลาตีสามสี่สิบสอง
จริงค่ะ โอ้ว้าวตีสามว้า
ว้าว
ว
ตีสามหรอนึกว่าเจ็ดโมงแน่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยแกใช่ไหมเออเป็นเรื่องเป็นราวเวอร์
มาค่ะมาค่ะเริ่มเลยเริ่มเริ่มร้อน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 
นครไม่หลับไม่นอนนะคะมากับนักบวชสาวดาวยั่วสวาด
ว้ายและโจเซฟนะคะคุณเธอ
เอากูแอบกันแล้วค่ะคุณเจ
เอาแล้วกูถอน
เอาตัว
แอบก่อน
เก้าอี้ช็อต
ไปซ่อนเร็วๆ
เอาตัวไปซ่อนก่อนนะคะคุณเจหาที่ซ่อนก่อน
รีบเอาตัวไปซ่อนก่อนเร็ว
มันกำลังจุดกล้องว้ายนั่นไงกูพูดเป็นทางขาดคำอี
ว้าย โอ้กูไปไม่ทันเลยค่ะกลางถนนเวอร์คุณเจ
เวน โอ้ยน้อย
ๆ
<laughs> มาก่อน
อ่ะมึง กูก็กลางถนนกูก็กลางแบบข้างรถไฟเลยมึง
อืม
Oh my God, what is that?
หล่อนมายืนตอแหลอะไรอยู่ตรงนี้จ้าตัวฉันโอ้ยเหมือนกันเลยแก
กูงงมาก
What?
หวานหวาน
กูยืนหัวโดช้ำนั่นไงคะ
นั่นไงคะอีนางบวชหญิง
โดนไปหนึ่ง แตกหนึ่งสวยพี่สวย
โอ้ ยอีดอก
<laughs>
พวกแกอยู่ไหนอะคุณเจ
จบ
แกอยู่ไหนฉันฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่
อุ้ยอยู่ไหน มันจะไม่ยอมนะคะ
จริงแกฉันก็ไม่โอเค
อือกูไม่ยอมค่ะไปช่วยลูกน้องก่อนแป๊บนึงวึบ ฉันมาช่วยเราแกเอาใครวิ่งตอนเนี้ยอ๋อเหรอ
เอา กูเองมึง แก
ฉันไปช่วยลูกสาวฉันก่อน
ฉัน โอ้ยจริงเหรอฉันไปช่วยด้วยฉันก็อยากไปอ่ะ อุ้ยเลิ
ใหม่ค่ะแล้วอีนั้น
ศอยู่ไหนคะ
แล้วอุ้มไปไหนเอ่ยเป็นบ้าเหรอ
มันจะอุ้มจนกว่ามันจะใกล้จะหมดอ่ะจริงค่ะอย่ามาทำนักบวชหญิงนะคะ
อีนี่ภาคผู้เยาว์นะคะ ไม่เลยค่ะไม่จะรอฮิว
มึงไปอยู่ด้านบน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 
มันจะหมดแล้วคุณเก๋ไม่ทันไม่ทันสามสองหนึ่งแตกส่วนสวยพี่สวย
ไม่ได้โอ้ ย เออเลิศไม่เป็นไรนะแกฉันจะฮิวให้แกเองเอ้
ได้แม่
ย ถักเปียให้
ไว้
อย่าง
เดี๋ยวฉัน
ไกลมือ
นี้นะคะ
ถักเปียให้ ฉันถักเปียให้ฉันถักเปียให้
ภาคผู้เยาว์เด็กนะคะเดี๋ยวโดนนะคะเดี๋ยวไม่จะฟ้องปวีณาค่ะ
จริง ระวังนะคะ จริงค่ะไอ้ปู่ไอ้ไอ้วิกสำเพ็ง
อืม เดี๋ยวโดนนะคะ
จริง ถ้าไม่ได้ใช้วิกแบบอารีนาก็อย่ามาอื
มาค่ะ
ม
จริงคุณแม่มาค่ะฟื้นคืนช
เล ยีไป
พผีเสื้อ
เล
ค่ะ
กลางิ
ศ
เฮมันส์นะคะ
จริงปั่นค่ะ <laughs> อย่ามัวแต่เหมึน
ปั่นยอง เฮมันส์นะคะปั่นต่อไม่รอเริ่ม
เล ยผู้รับเปลี่ยนราคาผู้รับเปลี่ยนละเวอร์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 
ระวังนะจ๊ะเยหัวขโมยกุ๊กกูฉันจำหล่อนได้นะคะวันนั้นหล่อนวางมาข้างหลังฉัน
จริงเยนี่ก็อยู่ในคลิปฉันตอน
โอ้
high school
ใช่ นั่งอยู่ในคลิปนั่งอยู่ในคลิปเว้ย
แล้วนางเอา
อ้าว
เอา
เยนี่เยนี่รู้ว่าเรา ถ่ายทำละครดึก
ถ่ายเก่งเว้ย
โอ้ยนอยอ่ะไม่โอ
เวอร์
เกิน
นะคะแบบนี้พี่ไม่โอนะคะ
คือแกจะออกทุกคลิปเลยเหรอแกดักฉันเหรอ
จริงหลัน
มีคนอย่าดัก stream เลยนะคะ
เยเยเยวอตนี่ออกออกทุกคลิปฉันเวอร์ออกทุกคลิป
stream กี่โมง
high school เวอร์แกหวานหวาน
ว้าอีโมนาลิซาโดนแล้วค่ะ
ว้า
ว้าอีโมนาลิซาอีโมนาลิซาอยู่ไหนมาหาพวกฉันมาหาพวกฉันฉันอยู่นี่
เพื่อนอยู่บนบ้านคุณแม่วิ่งมา
เร็วมาหาพวกฉันมาหาพวกฉันเร็วมาหาพวกฉัน อุ้ยเยโมนาลิซาเหรออืมอีนี่
โอ้โอ้ย ไฟดูดมือคุณเจ
โอ้ยจบอ่ะไม่โออ่ะ
ก็ฉันก็ฉันเป็นน้ำแข็งเหมันไงมันดูดมือมันสถิตไฟฟ้าสถิตคุณเจขอโทษ
อ๋อใช่ไหมล่ะหรือนี่อีอีอีหมอมาแล้วอีหมอมาแล้วมึงมึงเตรียมตัว stand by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  heal stand by heal
ได้ Stand by me เวอร์มาแล้วค่ะ
เออพอฉันรอพอฉันรอรอกี่โมง เลยรอกี่โมงอ่ะฉันเต้นเออ
ลืม
ว้า
มันมามึง
ย
มันมา
โอ้ย
ว้าย
มึง
อุ้ยกู
อุ้ยมันรู้ว่าคุณเจอย่าหิวแล้วอย่าหิวอ๋อมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไปฉันหิว
มันไม่เห็น ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมัน
ฉันหิว ฉันหิวเอ๊ะ
ว้าย มึงฉันรับให้แกแล้วอย่ารถโอ้ย
ฉันโทรหาอีนั่นแล้ว มึงไม่หัวขโมย
เลิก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 
อ่ะ
รับสายแล้ว
เลิก อย่าหิวฉันอย่าหิว
นะ
หน่อย
ฉัน
หัวขโมยรับสายก่อนอื้อ
หน่อย
เหี้ยฆาตกรเกินอ่ะ หิวแล้วหิวแล้วคุณเจหิวค่ะหิวหิวโอ้ย
แล้วกดโลเล่นเกินอ่ะ
เออเลยกูกดโลอะไรบ้างหรอแกจะยืนอยู่เฉยๆนะมันเลยขึ้นอีอี
อุ้ยไปแล้วไปแล้วมึงไปแล้ว
ก็แล้วแต่ก็ว้าย
เอามันรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยทำไมเป็นรู้ดีเออ
อีฉลาดเกินต้องโดนตบ
<laughs> คิดดิสิ
วิอีเกวนอี Gwenyz ติดไทยนะคะลองนะคะ
จริงเหรอ
รีบๆมาช่วยเร็วๆมันจะมันจะขึ้นเฟสสองระวังเร็วๆจะ
โอ้ยใจเย็นนะคะหนู
โอ้โห
ได้วิ่งดิ
ลูก
โอ้โหอีดอกรีบเกิน
แม่กำลังสเก็ตน้ำแข็งไปค่ะแป๊บนึง
อย่า
เร็วๆนะจ๊ะเร็วๆนะจ๊ะบล็อกเร็ว
ระวังฉันเอง
แล้วอีนางนี้นะมาด่ากูสันแน่
บล็อกบล็อกบล็อกเออเออ
ไปค่ะเพิ่มกูมีโลค่ะ
ฉันเองอย่า ว้าย
เอาตายมาเดิมวายบูดไปละค่ะลาก่อน
โอ้ยมันดักรออ่ะไม่โอเคอ่ะ
วันมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ
หน่อย
จริงไม่โออ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวค้างค้างอ้าว
โอ๊ยไม่โดนค่ะวายตีมัวซัวเวอร์วายตีมัวซัวเวอร์คุณเจไปค่ะบล็อกอยู่ไปสิไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งช่วย ค้างค้าง
เอาลาก่อน
ค้างโอ้จบ
กูไปแล้วค่ะ
โอ
บาย
้
อีแล้วใครเห็นมันรอกูด้วย
กูไปแล้วค่ะ
ว้า
ถ่ายรูปเกินอินิบ้าถ่ายนะคะ
ย อีดีบ้าถ่ายนะคะอย่าให้รู้นะ
กูจะแจ้งนะคะ
ว้าย อุ้ยหัวขโมยโดนมานี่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 อ้าว
เออระเบิด
อ้าวมึงใครโดนอ่ะอ้าวอีนักบวชหญิง
เอากูนี่กูยังเกวนหนีแล้วมานี่มานี่มานี่เกวนมานี่
อีนักบวช อ้าวกูก็โดน
เอา
มึง
ตายหมดไม่เหลือ
มึงกูก็โดน
กูไปแล้วค่ะ
จบ
หาไปไกลๆก่อน
ช่วยด้วยค่ะคุณเจ
อีน
โอี่
มันกินปลาช่ำมันอุ้มกูคุณเจ
้ย โอ้ยมันอุ้มมาคุณเจมึงเราไปตรงนู้นเราไปตรงนู้นเราไปตรงนู้นเราหาที่หลบแล้วเราต้องหาที่ฟื้นเราต้องหาที่ฟื้นเร็วแกเร็วแก
ทันปะแกทันปะ
หลับไปเลยฉันจะฉันจะลือเก้าอี้นี้เร็วแกไปแล้ว
วิ่งอยู่
ว้าย
เออ
ว้าย แล้ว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 ทันทันเรามาฉันมาได้ทันเวลาพอดีวะเอา
คุณเจ แล้ว แล้วแกไม่ล้มได้ไงอ่ะ
เออฉันไม่ได้โดนฉันไม่ได้นั่งไงฉันไม่ได้นั่ง
อ๋อต้องนั่งให้มันถึงจะล้มใช่ปะ
ใช่ต้องนั่งนะคะถึงจะล้มขโมยรอแป๊บนะทำใจดีๆไว้ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆตัวฉันเป็นไรค่ะความสามารถของสาวประเภทหนึ่งร้อยแปด
มันจะความสามารถของกระเทยสามารถเพศหนึ่งร้อยแปดมาแล้วค่ะ
จริงสาวประเภทหนึ่งร้อยแปดมาแล้วค่ะ
บอกให้ผู้ล่าระวังตัวไว้นะคะหน้าแบบนั้นน่ะ
จริง
ไม่มีใครก็ว้ายรถไฟชนตูดละเกือบกู
โลนะ <laughs>
ไอ้ห่วยเกือบตาย
เกือบแล้วเกือบขีดอ่ะคุณเ
อืม
สาวประเภทร้อยแปดข้ามถนนไม่ดูเวอร์
จ จริงไม่โอนะคะแบบเนี้ย
ไปค่ะ ไปค่ะกดโล่ไปเลยค่ะคุณเจ๊
มันอยู่แถวนี้ระวัง
จริง มาค่ะ
ก็ย้อนไพ่ไปเถอะเป็นยาอ่อนตัวแบบมึงอ่ะไม่เจริญหรอก
จริง ว้ายดีค่ะฉันบังให้เพื่อน
มา
มาค่ะ
นี่ค่ะ กูค่ะโอ้ย
<laughs> เงื้อ
กูโดนมันไล่กูมันไล่กูทำ
ไปวิ่งวิ่งคนละตุ๊บคนละตุ๊บ
อีเบงว้าย
ลูก
ไอ้ เล
ก็ถอดต่อไปเถอะไอ้ห่วยมันเจอกูแล้ว
ยมัน
รีบช่วยก่อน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 เร็ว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 
เกวน เกวนหนีมันเจอฉันแล้วหนี
จริงเหรอโอ๊ย ต้องช่วยต้องช่วย
มันจะ
ต้องช่วยฉันฉันต้องช่วยตัวเองฉันต้องช่วยตัวเองในภาพเอ้ย
ช่วยฉันด้วยค่ะ
เอ้ยฉันต้องช่วยตัวเองในภาพฉันต้องช่วยตัวเองในภาพฉันช่วยละจบ ฉันหิวตัวเองเลยจบอ๋อไม่หิวค่ะไม่หิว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 
เลิศ ฟื้นคืนชีพค่ะ
จริงค่ะ
นักบวชทางขณะระวังนะคะ
จริงเย่
มันมาแล้ว มาแล้วแก
โอ๊ย
อยู่นี่ค่ะ
เลิศกูไปด้วยค่ะ เลิศอย่ามาเก่ง
อย่ามาเก่ง อย่ามาเก่งโก
อย่ามาเก่งค่ะ
อย่ามาเก่งนะคะ
โอ๊ย
มาฮิวแกฮิวฮิวฮิว
โอ๊ย หิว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 ฮะ
มาด้วยกันหมดเลยกูงงมากแล้วมาด้วยกันหมดแล้วคุณเจ
มา
มาแล้วค่ะ วิ่งหาใคร
ใครวะมันตีมันตีประตูมิติไหมไม่ไม่แกมันไม่ได้มันไม่ได้
มาไหนเกวนเหรอ เกวนอยู่นี่เกวนข้างหลังเกวนข้างหลังคุณแม่
อ๋อฉันมาแล้วคุณแม่ฉันมาแล้วฉันมาแล้วโอ้ยฉันมาแล้วโอ้ย
คุณแม่ ตอแหลเกินก็ไม่ช่วยอะไร เราวิ่งตอแหลเกิน
อ๋อมันไล่หัวขโมยเวอร์
เอา แก
ออกขโมยมุยหนีไปค่ะ
จริงโอ้ยมันช่วยยากคุณเจ
โอ้ย
ปั่นเลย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 
หัวขโมยกันนุย
ปั่นไม่ได้
หัวขโมยกันนุยทอมทอมตายเวอร์ตายยัง
อะ ยัง
ยังไม่ตาย
ตายค่ะ
ยังกี่โมงแล้วคุณเจกูไปแล้วค่ะ
ไปหาพ่อหลอนแล้วนะคะไปหาพ่อหลอนแล้ว
ฮัลโหล ว้ายอ่ะเอาไงแม่
เอาเอาล่างออกไปแอบก่อน ล่างไปแอบก่อน
เออหาอีนี่
ล่างไปแอบก่อนนะคะ
ไม่ปั่นเลย
นักบวชคลั่งอ่ะมึงไม่ฮิวก่อนเหรอ
นักบ
เออเลือดข้างอ่ะคุณเจเลือดข้างในสมองช่วยด้วย
โอ้ย
ฉันข้างในสมอง
เฮียโอ้ยอย่ามาเลยอ่ะฉันอยู่นี่
จะถ่ายก็ถ่ายเลิกเม็ด
จริง
นี่คือทางออกนะคะใครจะได้เป็นผู้กระโดด
ไอ้ห่วย
จริงค่ะว้าย
เอาแล้วถ่ายกูตอนกูอยู่หน้าต่างพอดีเลยอุบาทเกิน
โอ้ยถ่ายเกินอ่ะ กูนอยอ่ะไม่โออ่ะ
ฉันกำลังไปตรงนี้คุณเจ๊
จริง
อืมกำลังไปคุณเจ๊เจอเครื่องแล้ว
ได้แก
ไปเปิดประตูเลยลายอยู่ไปรอเปิดประตูเร็วๆ
อะกุกกุกกุก หรออีกเป็นเสร็จแล้วหรอ
ไปรอเปิดประตูเลย
ใช่ฉันจะเสร็จแล้วฉันจะเสร็จแล้ว
ไปเลยไปเลยไปรอเปิดประตูเร็ว
ว้าย ว้ายไม่เสร็จแล้วมึง
จบ
เฮ้ยเฮ้ยคุณเจ
อ๋อ แล้วฉันปั่นชาเกินกฎหมายกำหนดเหรอคุณเจ๊
จริงคุณเจเอ้ย
โอ้โหเริ่ม
ๆมันหายมันหายตัวแล้วมันหายตัวแล้ว
มันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉันคุณเจ มันอยู่กับฉัน
ไม่ได้คุณเจ๊ไม่ไหวแล้วปั่นอยู่โว้ย
มันอยู่กับฉัน เออ
ผีเสื้อเหมันกำลังปั่นอยู่คุณเจ๊กำลังชักใหญ่
โอเคฉันฉันจูกอยู่ฉันจูกฉันเอาอยู่อ๋อมันตีกู
กำลังปั่นดักแด้อยู่คุณเจ๊เอา
เอามันตีกูอย่า
บางทีล่างเงาเวอร์
อย่าตีกูอย่าช่วยด้วย
เกวนอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เกวนรับสายรับสายฉัน
เออ ฉันรับแล้วฉันรับแล้วเอาฉันรับแล้วฉันรับแล้ว
เออลายเวทแงว ออกมา
อย่าอย่าฉันเลยไม่อยากเข้าไปเลย
เข้าไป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 เออเลิศ
กู เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงมาแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว
อีกแล้ว
เอาล่ะ
เย็ดตีกูไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อย่าไปปั่นเครื่องน้ำไปปั่นเครื่องน้ำว้า
มันหายตัวนะ
เออไปแล้วครับบ้า
เออเลยโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะเป็นไงบ้างเอ่ยสนุกกันไหม <laughs> โอเคค่ะถ้าชอบคลิปหน่องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่องด้วยนะหน่องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
<laughs>